ช่วงหลังๆนี้เนี่ยผมเองความจริงแล้วก็สนิทกับคุณหนุ่มกรรชัยพอสมควรเขาจะโทรศัพท์มาหาผมเขาเรียกผมว่าอาผมเคยตักเตือนเขาหลายครั้งหลายเรื่องส่วนจะฟังหรือไม่ฟังนั้นผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้นผมถือว่าผมเป็นผู้ใหญ่เมื่อเขาเคารพผมแล้วผมก็อยากจะเตือนเขาผมไม่อยากให้คุณกรรชัยเป็นคนหัวร้อนพูดอะไรก็ไม่ได้และที่สำคัญผมไม่อยากคุณกรรชัยลืมตัวว่าคุณเนี่ยยิ่งใหญ่มากคือพูดง่ายว่า DSI เชิญคุณไปเพื่อสอบถามคุณก็ปฏิเสธว่าคุณไม่ว่างแต่ทีเรื่องอื่นคุณว่างได้ถ้าว่างๆคุณลองทบทวนดูว่าคนที่รอบตัวคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทนายความคนโน้นทนายความคนนี้กลุ่มคนต่างๆที่จับกลุ่มกับคุณเนี่ยเป็นคนประเภทไหนทบทวนนิดหนึ่งคือผมไม่อยากให้คุณเนี่ยออกมาในรูปแบบที่เรียกว่าคุณคือศาสดาคุณพูดอะไรทุกคนต้องฟังทุกคนต้องกลัวผมเองผมก็ยังไม่เคยพูดคิดถึงตัวผมในลักษณะแบบนั้นผมทำหน้าที่ผมการให้ปัญญาช่วงหลังๆนี่มีคนเขาคอมเมนต์เข้ามาหาคุณซึ่งก็ผิดปกติผมติดตามเรื่องคุณตลอดเวลาเพราะผมเป็นห่วงคุณเพราะคนที่คอมเมนต์ในเชิงลบกับคุณเนี่ยที่สำคัญเนี่ยยิ่งวันยิ่งมากขึ้นผมก็ถือโอกาสเตือนคุณหนุ่มนะครับว่าคนเราเนี่ยต้องรู้จักตัวเองแล้วก็ใช้ธรรมธรรมนี่นะครับหนุ่มชนะอธรรมชนะอวิชชาคนที่รอบตัวหนุ่มเนี่ยดูให้ดีๆว่ามีความเป็นอวิชชาในตัวเยอะไหมมีความเป็นอธรรมเยอะไหมทุกคนคนพวกนี้จะวิ่งเข้ามาเกาะหนุ่มเพราะว่าหนุ่มมีสถานภาพพิเศษอะไรอะไรก็จะต้องเป็นหนุ่มออกมาหลายคนก็บอกว่าถ้าจะท้าคนโน้นคนนี้ออกโหนกระแสกันไหมแสดงว่าความสำคัญของหนุ่มมีสูงเมื่อความสำคัญของหนุ่มมีสูงแล้วเนี่ยหนุ่มยิ่งต้องระวังตัวมากขึ้นหนุ่มจะคบใครให้คิดให้ดีๆเพราะว่าใครก็ตามที่เราคบเขาเป็นคนยังไงเนี่ยถ้าเรายังคบเขาอยู่ให้ความใกล้ชิดสนิทสนมเขาอยู่เนี่ยมันจะสะท้อนภาพเห็นว่าเราก็เป็นอย่างคนที่คนเขามองว่าไอ้นี่เป็นฝ่ายอธรรมฝ่ายชั่วต้องระวังให้มากๆถือว่านี่เป็นธรรมที่ผมมอบให้วันมาฆบูชาก็แล้วกันอย่าโกรธผมถึงโกรธผมก็ไม่ว่าอะไรนะเพราะว่าผมในเมื่อคุณเคารพผมเป็นอาแล้วผมก็ขออนุญาตแนะนำคุณไม่อยากจะพูดว่าสั่งสอนเพราะคุณอายุก็มากแล้วคุณก็ผ่านอะไรมากไปแล้วทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยนะฮะหนุ่มเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้นเป็นเรื่องสมมุติจริงๆเมื่อคุณแก่ตัวลงหรือว่าเกิดคุณไม่ได้ทำรายการนี้แล้วคุณก็คือคุณกรรชัยกำเนิดพลอยธรรมดาคนหนึ่งซึ่งไม่มีใครให้ความสนใจตอนนี้ทุกคนให้ความสนใจเพราะว่าคุณเป็นหนุ่มกรรชัยผู้จัดรายการโหนกระแสเพราะฉะนั้นแล้วข้อแรกวันมาฆบูชาอย่าลืมตัวท่องจำเสมอเลยว่าคุณอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะคนเชื่อมั่นศรัทธาและยอมรับคุณแต่ตราบใดที่ความเชื่อมั่นความศรัทธาและความยอมรับที่เคยมี 100% มันเริ่มถูกกัดกร่อนลงไปทีละเปอร์เซ็นต์ 2% 3% ผ่านไประยะเวลาหนึ่งความเชื่อมั่นความศรัทธาและความยอมรับนั้นมันจะลดน้อยลงอาจจะมีไม่ถึง 50% ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่ผมผู้ใหญ่ที่คุณเคารพผมก็อยากจะมอบธรรมวันมาฆบูชานะฮะ ขอให้คุณเจริญในธรรม